มีคำถามจากทางบ้านนะครับ บอกว่ามีงบประมาณไม่เกิน ห้าแสน บาท จะซื้อรถ อี วี มาขับ Grab เลือกคันไหนที่คืนทุนไวที่สุดไม่เอาเนต้าครับ ถ้าให้ตอบกันตรงๆเลยก็คือนะครับมี สอง รุ่นครับ ถ้าเป็นมือหนึ่งนะ ผมแนะนำก็คือว่า Aion ยู ที กับ บี วาย ดี Dolphin Standard นะครับ ซึ่งทั้งสองคันเนี่ยอยู่ในงบพอดีเลย ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ซึ่งสองคันนี้เนี่ยนะครับก็ต้องบอกกันตามตรงว่าสมรรถนะของมันใช้ได้นะครับ แล้วก็รถทั้งสองคันเนี่ยผมดูแล้วศูนย์น่าเชื่อถือ ศูนย์ก็มีเยอะอยู่ทั่วประเทศนะครับ และที่น่าสนใจก็คือว่าอย่าง Dolphin เนี่ยก็มีคนใช้งานเยอะนะครับ Aion ยู ที ก็มียอดจองเยอะ แม้ว่าก่อนหน้านี้จะขึ้นราคาไปอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท แต่ว่าตอนนี้ก็ลดราคาลงมาแล้ว ทีเนี้ยถ้าให้พูดแนะนำแบบลอยๆแบบนี้มันก็ไม่ใช่สไตล์ผมนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็มีเหตุผลมาด้วยว่าทำไมถึงต้องเลือกสองคันนี้ในกรณีที่ถ้าเราจะซื้อมือหนึ่งงบไม่เกิน ห้าแสน บาทนะครับ ผมก็ทำตารางมาให้ทุกคนดูด้วย <laughs> ทุกอย่างต้องมีตาราง การขับรถในแอปเนี่ยนะครับ ผมขอนิยามว่าถ้าขับ full time เนี่ยต้องขับวันละประมาณ สองร้อย กิโลเมตรเนาะ และถ้าเกิดว่าเราชาร์จไฟบ้านหน่วยละ สี่บาท เก้าสิบสี่ สตางค์เนี่ยนะครับ เราเนี่ยก็น่าจะมีรายได้อยู่ที่วันละประมาณ สองพัน บาท ถ้าขับในกรุงเทพนะ ถ้าขับหาดใหญ่ก็เต็มวันขนาดเนี้ย หนึ่งพันห้าร้อย บาทอย่างไม่ได้ไม่ได้ผมเชื่อว่าประมาณนั้นนะครับ เอาเป็นว่าขั้นต่ำเนี่ยก็ตีไว้ว่าประมาณวันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง สองพัน บาทแล้วกันนะครับ เรามาดูทั้ง Dolphin แล้วก็ Aion ยู ที เลยแล้วกันครับว่าถ้าเราซื้อมือหนึ่งของรถสองคันนี้แล้วเอาไปขับแอปเนี่ยนะครับจะมีเงินภาระค่าใช้จ่ายต่อวันเนี่ยเท่าไหร่นะครับ มาเริ่มที่ค่าพลังงานก่อน ค่าพลังงานเนี่ยมันตกอยู่ที่กิโลเมตรละ หกสิบสี่ สตางค์นะครับ ก็คิดอัตราการกินไฟอยู่ที่ สิบสาม กิโลวัตต์ต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะ ซึ่งถ้าเอาไปขับจริงๆเนี่ยมันไม่ถึงแบบนี้นะ เพียงแต่ว่าอันนี้คิดเผื่อไว้ว่าถ้าเกิดว่าเราจอดรถเนาะแล้วเราเปิดแอร์ไปด้วยมันก็กินพลังงานไปด้วยนะครับ คิดไว้ประมาณนี้ตกแล้วนะครับวันละ สองร้อย กิโลเมตรเฉลี่ยแล้วค่าพลังงานเนี่ยอยู่ที่วันละ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาทนะครับ ค่าประกันครับคิดอยู่ที่ปีละ สองหมื่นหกพัน บาทเนาะหารเฉลี่ย สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับ ค่าประกันจะตกอยู่ที่วันละ เจ็ดสิบสอง บาทนะครับ ค่าซ่อมบำรุงนะครับ อันนี้คิดเผื่อๆไว้แล้วกันนะครับ ปีละ หนึ่งหมื่น บาท หารเฉลี่ย สามร้อยหกสิบห้า วันมาแล้วเนี่ยตกวันละ ยี่สิบแปด บาทนะครับ แล้วก็ค่าผ่อนในกรณีที่เราเนี่ยดาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผ่อนยาวๆไปเลยครับ แปดสิบสี่ งวดนะครับ ค่าผ่อนเนี่ยจะอยู่ที่งวดละ หกพันสองร้อยห้าสิบ บาท หารเฉลี่ย สามสิบ วันมาแล้ว เฉลี่ยแล้วค่าผ่อนอยู่ที่วันละ สองร้อยแปด บาทนะครับรวมทุกค่าทั้งค่าพลังงานค่าประกันค่าซ่อมบำรุงค่าผ่อนต่อวันเนี่ยนะครับ เราจะต้องมีภาระค่าใช้จ่ายอยู่ที่วันละ สี่ร้อยสามสิบหก บาทโดยประมาณครับ สี่ร้อยสามสิบหก บาทนี่นะครับ ถ้าเกิดว่าขับแอปได้วันละ หนึ่งพันห้าร้อย เนาะ แสดงว่าเราก็น่าจะเหลือกำไรประมาณ หนึ่งพัน บาท ในกรณีที่ยังไม่รวมค่ากินค่าอะไรนะ ถ้าเรารวมค่ากินค่าอะไรเข้าไปเนี่ยนะครับ หักไปกินสัก สอง มื้อนะ มื้อละ หนึ่งร้อย เลย แพงๆนะครับ เผื่อค่ากาแฟค่าอะไรด้วย เราก็น่าจะเหลืออยู่ที่วันละประมาณ แปดร้อย บาท แปดร้อย บาทเดือนหนึ่งก็ประมาณ สองหมื่นสี่พัน บาท อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ อยู่ได้พอมีพอกินน่ะผมบอกได้เลยนะครับ เงินเดือนประมาณ สองหมื่น เนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะซื้อมือหนึ่งนะ ผมแนะนำสองคันนี้ แล้วบางคนอาจจะมีคำถามว่าไปเช่าเอาก็ได้ เช่าแล้วถ้าเกิดว่าเราขับได้ขนาดเนี้ยมันก็น่าจะเหลือเงินเยอะอยู่นะ ทีเนี้ยครับผมไปสืบมาละอัตราค่าเช่ารถ อี วี นะ มันอยู่ที่วันละประมาณ เจ็ดร้อย ถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ถ้าเกิดว่าเราเช่ารถนะครับวันละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท หรือว่า เจ็ดร้อย บาทเนี่ยนะครับ บวกกับค่าพลังงาน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาทไปด้วยเนี่ยนะครับ มันก็จะเท่ากับ แปดร้อยยี่สิบแปด บาทครับ ถ้าเกิดว่าเราซื้อรถตัวเองมาขับนะ ถ้าเทียบกันแล้วนะครับ ถ้าเราซื้อรถตัวเองมาขับแบบนี้นะครับ ที่มีค่าใช้จ่ายรวมทุกอย่างแล้วอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบหก บาทต่อวันเนี่ยนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยมีกำไรเพิ่มขึ้นมาวันละ สามร้อยเก้าสิบสอง บาท อันนี้บวกค่าไฟเรียบร้อย ปีหนึ่งเนี่ยนะครับ ถ้ามันเป็นรถของเราเอง เราจะได้กำไรเพิ่มขึ้นมา หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันแปดสิบ บาทครับ นี่จึงเลยเป็นเหตุผลที่ถ้าเราจะซื้อรถมือหนึ่งนะ มาขับรับงานในแอปทั้ง Grab ทั้ง Bolt Maxim Line Man อะไรก็ว่าไปนะครับ อันนี้ในกรณีที่มีงบประมาณไม่เกิน ห้าแสน บาทเนาะ ทีเนี้ยด้วยความที่ผมเนี่ยใช้รถ อี วี มาประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลเมตรแล้วเนาะ มันก็เริ่มมีประสบการณ์มากขึ้นครับ จะแนะนำอีกหนึ่งอย่างถ้าสมมุติว่ามันจะทำให้คืนทุนไว แล้วก็สามารถรับงานเป็น Grab เอส ยู วี ได้ด้วยเป็นรถคันใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับ ผมก็จะแนะนำอีกตัวก็คือตัวนี้ครับ บี วาย ดี Atto สาม Standard นะครับ เอาเป็นมือสอง อย่าซื้อมือหนึ่งครับ มือหนึ่งตอนนี้อยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่ถ้ามือสองเนี่ยตอนนี้มันยังหาได้ในราคาที่ไม่เกินนะ สี่แสนแปดหมื่น บาท แต่ถ้าเกิน สี่แสนแปดหมื่น บาทแล้วก็แล้วแต่จะตัดสินใจนะครับเพราะว่า บี วาย ดี Atto สาม มือสองเนี่ยมันเป็นรถที่ขายได้เยอะ อะไหล่ก็ไม่น่าจะหายาก แต่ว่าจะมีบางคนรออยู่บ้างนะครับ และที่สำคัญคือผมใช้รถคันนี้ผมว่ามันค่อนข้างที่จะทนแล้วก็ถึกพอสมควร แล้วรถมันก็ขับดีพอประมาณนะ คือเราขับรถโดยสารเราคงไม่บิดซ้ายทีขวาทีนะครับ เน้นนุ่มนวลไปส่งผู้โดยสารโดยที่เขาไม่บ่นนะผมว่าอันนี้ถูกต้องละ ทีนี้ครับ ถ้าจะซื้อ Atto สาม มือสองเนี่ยก็แนะนำว่าหารถที่ยังไม่ช้ำนะ เลขไมล์ไม่เกิน ห้าหมื่น ได้จะดีมากนะครับ หลายคนก็อาจจะติงมาว่า เฮ้ย Atto สาม ราคาไม่เกิน สี่แสนแปดหมื่น เนี่ยมันมีจริงเหรอ มีครับ อันนี้บอกเลย บางคนได้ สี่แสนห้าหมื่น บางคนได้ สี่แสนสามหมื่น ด้วยซ้ำ แล้วแต่ในบางช่วงนะ ก็ต้องไปหากันดูให้ดีนะครับ แต่ว่าราคาที่ผมหาวันนี้ผมหาได้อยู่ที่ สี่แสนหกหมื่น บาทนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองดูนะ ทีนี้ครับผมก็คำนวณมาให้แล้ว ถ้าเกิดว่าเราซื้อ Atto สาม มือสอง เลขไมล์ไม่เกิน ห้าหมื่น นะ เราจะมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับ มาดูที่กราฟนี้ เราเนี่ยขับรถแบบ full time นะ เอารถมาหาเงิน ถ้าขับวันละ ห้าสิบ กิโลเมตรเนี่ยผมถือว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เนาะ จัดไปเลยวันละ สองร้อย กิโลเมตรครับ ได้เงินครบวันวันละ สองพัน ค่อยเข้าบ้านนี้ก็โอเคนะครับ ไม่ว่ากันนะครับ ทีเนี้ยถ้าเราจะซื้อรถคันนี้เนื่องจากว่ามันเป็นมือสองเนาะ ไฟแนนซ์ก็ไม่รู้จะรับจัดหรือเปล่า ถ้าจัดก็ต้องเตรียมเงินดาวน์เยอะนะครับ ผมให้คิดในกรณีที่เราไม่มีเงินดาวน์เนาะ แล้วเราผ่อน หกสิบ งวด มันไม่สามารถผ่อน แปดสิบสี่ งวดได้อยู่แล้ว ถูกไหม เพราะว่ามันเป็นรถมือสองเนาะ แล้วก็ดอกเบี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะแพงนะครับ อันนี้ฐานคิดนะครับกับว่าเราเนี่ยไปกู้เงินจากธนาคารมาโดยมีทรัพย์สินค้ำประกันนะ แล้วก็โดนดอกเบี้ยปีละ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นดอกเบี้ย ลดต้นลดดอกนะครับ ซึ่งตารางมันก็จะเป็นประมาณนี้ หรือถ้าเกิดว่าใครไปกู้สถาบันการเงินนะครับ แล้วได้ดอกเบี้ยคงที่มา ก็ขอให้ไม่เกิน สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ราคาค่าผ่อนของมันจะไม่ต่างกันมากนะครับ เรามาดูกันดีกว่าครับว่าถ้าเกิดว่าเป็นค่าพลังงานเนี่ยมันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าเราขับไปวันละ สองร้อย กิโลเมตรเนี่ยนะครับ กิโลเมตรละ เจ็ดสิบห้า สตางค์เฉลี่ยแล้วนะครับ ถ้าขับในเมืองมันก็อยู่ที่ประมาณ สิบสี่จุดห้า กิโลวัตต์ต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตรเนี่ย ค่าพลังงานจะอยู่ที่วันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ค่าพลังงานถูกนะ แล้วก็ค่าประกันเนี่ยก็ต้องแพงกว่าเจ้า ไอออน ยู ที แล้วก็ บี วาย ดี Dolphin หน่อยนะครับ ก็อยู่ที่ปีละ สามหมื่น บาท เฉลี่ยออกมาแล้ว สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับ ตกอยู่ที่วันละ แปดสิบสอง บาทครับ ค่าซ่อมบำรุงเนี่ยให้พอๆกันนะ อยู่ที่ปีละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมใช้อยู่เองเนาะ ผมรู้ว่าค่าซ่อมบำรุงมันเป็นอย่างไรนะครับ ค่าซ่อมบำรุงเนี่ยเฉลี่ยแล้วอยู่ที่วันละ ยี่สิบแปด บาทนะครับ แล้วก็ค่าผ่อนเนี่ยนะครับ เนื่องจากว่าไม่มีเงินดาวน์เลย กู้มาเต็ม สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยนะครับ ค่าผ่อนจะตกอยู่ที่งวดละ เก้าพันสี่ร้อยแปดสิบแปด บาท เฉลี่ย สามสิบ วันออกมาอยู่ที่วันละ สามร้อยสิบเจ็ด บาทนะครับ รวมทุกค่าแล้วทั้งค่าพลังงาน ค่าประกัน ค่าซ่อมบำรุง ค่าผ่อนรายวันเนี่ยนะครับ เราจะมีค่าใช้จ่ายกับรถคันนี้อยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบห้า บาทต่อวัน เป็นเลขอารมณ์ดีนะครับ ห้าห้าห้า อย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเลือกซื้อรถคันนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่าเราค่อนข้างที่จะคืนทุนไวนะครับ ภายใน หกสิบ งวดหรือว่า ห้า ปีถ้ารถไม่เสียเลยนะ เราก็จะคืนทุนได้เร็วมากนะครับ แล้วก็ ห้า ปีเนี่ยนะครับ มันรวมเป็นระยะทางเท่าไหร่ ถ้าเราขับวันละ สองร้อย กิโลเมตร ก็รวมไปแล้วเนี่ยเราน่าจะขับอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ถือว่าขับเยอะมาก ถ้าแบตก้อนหนึ่งมันขับได้ประมาณ สามแสน กิโล สี่แสน กิโล ห้าแสน กิโลขึ้นไปเนี่ย คุ้มแล้วนะครับ เปลี่ยนคันใหม่ได้ก็คุ้มแล้ว เอาเป็นว่าเราสามารถหาเงินจากรถคันนี้ได้คุ้มมากๆนะครับ นี่ก็คือการตอบคำถามของผมนะ ก็ค่อนข้างยาวหน่อยกับคำถามที่บอกว่ามีงบไม่เกิน ห้าแสน บาทจะซื้อรถ อี วี มาขับ Grab Bolt Maxim ไลน์แมน เลือกคันไหนที่คืนทุนไวที่สุดนะครับ แล้วก็ไม่เอาเนต้าก็หวังว่าทุกคนจะได้คำตอบนะครับ เช่นเคยครับ มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้นะครับ ถ้าว่างจะมาทำคลิปตอบคำถามให้นะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์กับคลิปนี้ด้วย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ